อาจารย์ Miura Kouji เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี เพศหญิง ราศีเมน เธอเคยทำงานเป็นผู้ช่วยอาจารย์ฮินาตะทาเคชิ ในเรื่องอาฮิโรโนะโซระปี สองพันสิบห้า อาจารย์มีผลงานยาวเรื่องแรกกับทางโคดันชะอาโอสระเลเวอร์ สองเล่มจบ ลงนิตยสารออนไลน์เมกะบ็อกปี สองพันสิบเจ็ด ผลงานยาวเรื่องที่ สอง เซนเซสุกิเดสุสี่เล่มจบ ลงนิตยสารโซเนนแมกกาซีนและแมกกาซีนพ็อกเก็ตปี สองพันสิบเก้า one shot เรื่องฮารุรีเทิร์นหลังจากมีผลงานกับโคดันชามา ห้า ปี ในปี สองพันยี่สิบ อาจารย์มีผลงาน one shot ทางทวิตเตอร์สองเรื่อง นั่นคือกาโกอิชิคาวาอิโอนาโนโกกาโอเลโนโคโตสุกิคาโมชิเรไน manga ที่เขียนโดยอาจารย์คาซามะซันซิโร่ที่มีผลงานเด่นอย่างเดดพูลซามูไรและ The Some Girl on the Train Home ในปีนั้นเองอาจารย์เริ่มมีผลงานกับทางชูเอชะโดยเริ่มจาก one shot อาราสุอารายันสึที่ใช้นามปากกาในผลงานว่าอามามิลงนิตยสารจัมจิกะและ one shot อาโอโนโฮโกะซึ่งผลงานนี้ได้ถูกต่อยอดเป็นเรื่องยาวลงโซเนนจัมป์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันและได้รับความนิยมจนประกาศสร้าง Anime แล้ว เย้